เฮ้ย เพิ่มดวงวิญญาณพี่
ทำทำทำท
สวัสดีทุกคนนะผมอยู่กับผม SW นะวันนี้จะมาสอนกิจกรรมโรคระบาดนะผม ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสควยนะครับ
สักครู
แล้วก็เพื่อนผมนะผมชื่อตังเกตเคนะผมเจอก็ตีได้นะครับ
ส่งอะไรครับอันนี้กิจกรรม
ก็กิจกรรมนี้เป็น กิจกรรม โรคระบาดเริ่มกี่โมงวะเริ่มกี่โมงเริ่มกี่โมง เริ่ม4 โมงถึง5 โมงเหรอพี่แบงค์
อ่ะ
ใช่เด้อ
ไม่รู้
ก็น่าจะประมาณ5 โมงนะครับมันไม่มีเวลาบอกครับผมดูแล้วนี่ ก็ มีทุกวันนะครับ เป็นกิจกรรม ตานึงลงได้1 ครั้งต่อไอดีนะครับผมแล้วก็ ใช้หรือเปิดทั้งวันหรือ มันเขียนว่าเปิดทั้งวัน
อ๋อเปิดทั้งวัน
เวลาทั้งวันนะครับผม ก็ใครอยาก ใช่ครับผมมันได้ตัวละ15 ครั้งคือการเราเอาสมุนไพรนะครับผมนี่ ไปตีสมุนไพรตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปให้คนไข้ยำเอ้ย คนไข้รักษานะครับผม
เฮ้ย
อะไรคุยเลยกัน นะครับแล้วก็
เดินช้าว่ะน่ารำคาญ
จะได้อันนี้มานะครับผม กล่องนะผม กับเหรียญกิจกรรมนะครับมันได้15 ครั้งนะครับผมต่อวันนะครับ ของในกิจกรรมนะผมมาเปิดให้ดูนะผมมาได้เลยผู้เล่นใหม่ก็สามารถมาเปิดได้นะครับ ใครที่ไม่มีของมาใช้เฉยอะไรนี่ก็ รองเท้าไม่ช่วยนะผมใช้ขายาขาเดินได้นะผม เดินไวนะครับเดินได้เดินไวนะครับผม ตอนนี้ผม15กล่องนะผมไม่ได้แล้วนะครับได้แค่15นะครับ เราก็มาเปิดกันเลยนะผม15กล่อง ปาบ อย่างรู้นะผมมองชื่อมอนเห็นไม่ใช่เห็นชื่อเห็นเลือดมอนนะผม ช่วยหาตังค์ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ เพิ่ม XP 200นะผม
คุณปื้มครับ
ครับ
แล้วเหรียญนี้เอาไปแลกอะไรได้ครับ
ก็ต้องไปดูข้างนอกนะครับ นี่
เดี๋ยวไปดูดิครับ
ถ้าเกิน15กล่องผมตีดู ปั๊บ มาส่งปุ๊บ ก็จะได้ ลูกเดี่ยวนะ EXP ป๊อป
มันจะได้แบบนั้นแหละมันจะได้แต่ว่ามันจะไม่ได้กล่องไงเห็นปะ
แต่มันก็ทำไปได้เรื่อยๆครับผม มันทั้งวันเลยเหรอวะจริงเหรอวะ
ใช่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 
เฮ้ยแล้วคนไข้นี่มึงไม่ไปโรงพยาบาลวะกูแบกไปดีกว่าจริง
เออกูว่าหน้าตาเขียวอยู่อะ
<laughs> ก็ขณะมี <laughs> ขนาดมีบัฟจะเพิ่มค่าประสบการณ์ 25% นะผม ก็กดไปนะผมก็ใครไม่มีของก็มาหากิจเริ่มต้นจากกิจกรรมนี้ได้ครับผม ผมจะพูดเร็วทำไมวะเนี่ย
ลิ้นเป็นไร
ลิ้นเป็นไร
ไปดูของแรกดิ
ครับผม ก็ มีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมออกไปดูของแรกให้นะผม นะครับผม ของแรกดูตรงไหนวะเนี่ย
คลิกขวาดูที่เหรียญดีว่ามันแลกที่ไหน
เหรียญกิจกรรมแรกที่วิหารเริ่มต้นสุดยอดขอบคุณ
ข้างล่างเปล่า
ไม่รู้เลยมั้ง นี่ ก็แย่แล้ว น่าจะข้างล่างแหละ
ข้างบนเปล่า
นี่ คือเราได้เหรียญกิจกรรมมานะผมเราไปเล่นไพ่จับคู่นะครับ แหละชอบจริงๆกิจกรรมนี้ก็มี
กระชอบ
ลองของนะผมประกัน ยาเพิ่มดวง 100% นะผมอย่างรู้7วัน EXP 500 นะครับแล้วก็บานะผมวิธีการเล่นก็คือกดนี่ครับผม มี16อันนะครับ เดี๋ยวมันได้แค่3นะผมสูงสุด3คือการกดไพ่ให้มันเหมือน ให้แบบ ยังไงอะ คือกดยังไงก็ได้ให้มันแบบ เหมือนกับที่เรากดสมมติผมกดยาเพิ่มนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นยาเรียบร้อยอดแดก อึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ใช้ครั้งละ3นะผม ก็ใครดวงดีก็นะเนี่ยครับผมได้ลองของ10มาแล้วครับ เป็นไงกิจกรรมดีๆนะผมอสุราก็มีนะครับ แต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะผมเขาน่าจะ ไม่รู้หรือว่าอะไรสักอย่าง พี่แบงค์ตังมาแลกข้างนอกดิ อุ้ยอย่างรู้7 วันเยลโล่
เฮ้ยกูได้แล้วโว้ยกูได้
เฮ้ยลองของ 10
ของกูได้ของ
เฮ้ย เพิ่มดวงวิญญาณพี่
เอาจัด
เยลโล่เนี่ยผมกิจกรรมดีๆนะผม ผมครับ